สวัสดีมิตรรักแฟนหมัดแฟนมวยที่เคารพทุกท่านครับ อยู่กับฉันคือเก่าครับ สับศอกมวยไทย by โอโคราช วันนี้ศึกมวยไทยพลังใหม่ ที่เวทีมวยราชดำเนิน ทีมงานกลุ่มพลังใหม่จัดไว้อย่างงาม เขาจัดไว้เก้าคู่ กันอุบัติเหตุ เดิมทีจัดแปดคู่นะครับ แต่หลังๆมาพลังใหม่นี่จัดไว้เก้าคู่ แต่ถ่ายทอดสดนี่แปดคู่นะครับ เผื่อมีมวยน็อกมวยอะไรเขาก็จะได้ขยับขึ้นไปต่อยนะครับ วันนี้ครับ มีมวยรักมวยชอบมาให้เล่นอย่างเช่นเคย ช่วงละสองตัว ปิดท้ายโดยมวยเดี่ยวใสอย่างกะตาตะกะโต่งตามสไตล์โอโคราชตอกสดๆ ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามเพจสับศอกมวยไทย ช่อง YouTube ช่อง TikTok สับศอกมวยไทยนะครับ ใครอยากเข้ากลุ่ม VIP สับศอกมวยไทยนะครับ ทำสามขั้นตอนง่ายๆ ตามฉันบอกเลย 1 แจ้งชื่อนามสกุล 2 นะครับ เลขบัญชีธนาคาร 3 นะครับ ก็ส่งสลิปนะครับ การโอนเข้าไปแล้วก็แจ้ง ID Line ไปที่แอดมินนะครับ มีโปรโมชั่นหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม VIP ไม่ว่าจะเป็นฟังหูฟรี ถามแอดมินได้เลย บอกว่าโอโคราชแนะนำมา ไม่ผิดหวังแน่นอน วันนี้ศึกมวยไทยพลังใหม่ที่เวทีมวยราชดำเนิน มวยรักมวยชอบมีให้สี่ตัวเน้นๆนะครับ ช่วงละสองตัว ปิดท้ายโดยมวยเดี่ยวนะครับ มวยรักมวยชอบตัวที่ 1 ผมชอบไปที่ลูคูลิป ผู้ใหญ่พรชัยท่าศาลานะครับ ผมมองดูน้ำเลี้ยงดีกว่านะครับ ฟิตซ้อมดีกว่านะครับ หน้าเสือตัวเงินผมมองดูน่าจะดีกว่าวันนี้นะครับ เข้าไปเลยครับ คูลิป ผู้ใหญ่พรชัยท่าศาลานะครับ มวยรักมวยชอบตัวที่ 2 ผมชอบไปที่เก้าล้านศิษย์กำนันเหน่งนะครับ หน้าเสือตัวเงินดีนะครับ อาวุธมวยฝีมือมวยดี สมอง IQ มวยดี แรงปลายไม่ค่อยดีนะครับ เข้าไปก่อนออกตัวบังทุนกันเอาด้วย มวยรักมวยชอบตัวที่ 3 ผมชอบไปที่เจ้าแสนเดชลูกกรมหลวงนะครับ ฝีมือสมองมวย ขยับร่างกายดีกว่า วันนี้น่าจะสดใสแบเบอร์อีกตัวครับ ปิดท้ายมวยรักมวยชอบตัวที่ 4 ฉันชอบไปที่เจ้าเมืองทรัพย์เกียรติทรงฤทธิ์นะครับ บูดุดันนะครับ และโบทุ่งสงนะครับ บูดุดันหัวจิตหัวใจดีกว่า กล้าแลกกล้าทำ วันนี้กินกันไปปลายที่เมืองทรัพย์เกียรติทรงฤทธิ์ ปิดท้ายด้วยมวยเดี่ยวใสคือตาตักกะโต่งตามสไตล์โอโคราชตอกสดๆเด้อจ้ะ ฉันชอบไปที่เก้าล้านศิษย์กำนันเหน่งนะครับ สูงยาวเข่าดี หน้าเสือตัวเงิน สภาพแวดล้อมดีทุกอย่างนะครับ เข้าไปก่อนแล้วออกตัวบังทุนกันเอาด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ เด้อจ้า สวัสดีครับ